35 ปียังแจ๋ว คิมยอนคยอง คว้า MVP 3 นัดติด สร้างสถิติใหม่กับลูกยางลีกเกาหลีใต้ วันที่ 22 ตุลาคม 2566 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ ของคิมยอนคยอง หัวเสาซูเปอร์สตาร์ เอาชนะกวางจูเปเปอร์เซฟวิงแบงค์ 25-19 26-24 และ 29-27 คว้าชัยชนะ 3 เกมติด ขึ้นเป็นทีมนำของตาราง อย่างไรก็ตามคิมยอนคยอง วัย 35 ปี ยังคว้า MVP ในนัดนี้รวมแล้ว 3 นัดติด อีกทั้งยังสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นผู้เล่นคนที่ 7 ในประวัติศาสตร์ ที่ทำคะแนนเกิน 4,000 แต้ม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ซึ่งนัดต่อไปฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์จะพบกับแทจอนซองกวานจังเรดสปาร์ควันที่ 26 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ